อย่าลืมลงทะเบียนซิมการ์ดเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านสำหรับผู้ที่ถือครองตั้งแต่ 6 ซิมขึ้นไปต่อ 1 ค่ายภายใน 13 กรกฎาคม 2567 นี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างกับการยืนยันตัวตนลงทะเบียนซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ถือซิมอยู่เกิน 6 เบอร์ขึ้นไปต่อ 1 ค่ายนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ย จะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งและกดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนเวลามีเทปออกอากาศเนี่ยนะครับ ก็คุณผู้ชมจะดูในทันที หรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับ 0993154905 นะครับ อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆ งานบุญ งานวัด งานมัสยิด งานการกุศลต่างๆครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลย รวมไปถึงข่าวอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ เลี้ยงน้ำชา หรือจะเป็นในส่วนของงานบวชงานแต่งงานศพ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ จัดกิจกรรมการกุศลต่างๆ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆครับ ติดต่อมาได้เลย 0993154905 นะครับ หรือจะฝากข่าวไว้ที่ ทุกช่องทางของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็มาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ข่าวฝากประชาสัมพันธ์ผมไม่ได้ถือสคริปต์มานะครับ เอาคร่าวๆก็แล้วกันครับ เพราะว่าบันทึกเทปไปแล้วหลายเทปนะครับ คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยการอาชีพละงูอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ก็ไปร่วมงานกันได้เลยนะครับ ของแต่ละสถานที่นะครับสำหรับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ โดยของทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลเนี่ยนะครับ ก็จะมี 3 ชื่อนะครับ เดิมๆแรกเริ่มเดิมที ก็จะเป็นชื่อของโรงเรียนเกษตรกรรมสตูล แล้วก็หลังจากนั้นยกระดับขึ้นมาเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลนะครับ หลังจากนั้นก็ยกระดับขึ้นมาอีกเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับ ใครที่จบใน 3 ชื่อนี้ก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลกันได้เลยนะครับ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 รวมไปถึงทางด้านของวิทยาลัยการอาชีพละงูก็เช่นกันนะครับ จัดงานศิษย์เก่าสังสรรค์ศิษย์เก่ากันขึ้น วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนนิคมซอย 10 นะครับ อยู่ที่บ้านซอย 10 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับ วันที่เท่าไหร่แล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 ใช่ไหมครับนะครับ ก็ไปร่วมงานกันได้เลยนะครับสำหรับการทอดผ้าป่าสามัคคีครับ แล้วก็ชมเชียร์แข่งขันฟุตบอลการกุศลนะครับ เพื่อ สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์มานินะครับ ที่โรงเรียนบ้านวังสายทอง อยู่ที่ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลครับ จะจัดแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลกันขึ้น ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดจากทางคุณครูของโรงเรียนบ้านวังสายทอง ที่ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ข่าวฝากประชาสัมพันธ์อะไรอีกนะ ผมไม่ได้ถือสคริปต์มานะครับ ไม่ได้ดึงสไลด์เข้ามาด้วยนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นงานวันส้มโอขาวแตงกวาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ อ่านว่าจังหวัดชัยนาทนะครับ ไม่ใช่จังหวัดชัยนาทนะครับ อ่านว่าชัยนาทครับ วันที่ 28 สิงหาคม 2567 ถึง วันที่ 8 กันยายน 2567 นะครับ ที่บริเวณเขื่อนอะไรนะตรงนั้นนะครับ อยู่ที่บริเวณศาลากลางของจังหวัดชัยนาทเลยนะครับ นี่คือข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์ล่าสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของข่าวทอดผ้าป่าครับ ในจังหวัดสตูลครับ อีกที่หนึ่งก็คือวัดปัณรสารามผัง 15 นะครับ อยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ ทอดผ้าป่ากันขึ้นนะครับ งานก็ 29-30 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ ไม่กี่วันกันแล้วนะครับ ที่จะถึงงานทอดผ้าป่ากันครับ เขาจะทอดผ้าป่าวันที่ 30 นะครับ แล้วก็ 29 นี้ก็คือมีงานมีเริ่มงานกันแล้วนะครับ แล้วก็ 30 มิถุนายน 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ ก็จะทำการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นนะครับ เพื่อนำเงินมาใช้ในการก่อสร้างและก็ กิจกรรมต่างๆของทางวัดนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายของทางวัด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญทอดผ้าป่ากันได้เลยในครั้งนี้นะครับ หรือท่านไม่สะดวกในการเดินทางมาที่วัดก็สามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับ กับบัญชีธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ หมายเลขบัญชีนะครับ 0 021 714 2503 ครับ 02 021 714 2503 นะครับ ชื่อบัญชีวัดปัณรสารามครับหรือที่เราเรียกกันว่าวัดผัง 15 อยู่ที่ผัง 15 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลไปร่วมงานทอดผ้าป่ากันได้เลยนะครับผ้าป่าทอดได้ทุกวันนะครับ ไม่จำกัดด้วยนะครับสำหรับการทอดผ้าป่าทอดได้ทุกวันครับ ทอดได้ทุกเดือนครับทอดได้ทุกปีนะครับทอดได้ทั้งปีครับ เอาเป็นว่าวันละครั้งวันละครั้งก็สามารถที่จะทอดผ้าป่ากันได้นะครับในแต่ละสถานที่ครับแต่ถ้าเป็นการทอดกฐินนั้นปีละ1ครั้งนะครับคุณผู้ชมจำให้ขึ้นใจนะครับทอดกฐินปีละ1ครั้งแล้วการที่จะรับองค์กฐินได้นั้นจะต้องเข้าเงื่อนไขเข้ากฎเกณฑ์ด้วยนะครับถึงจะรับองค์กฐินได้ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็กลายเป็นทอดผ้าป่านะครับแต่ทอดผ้าป่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราทอดผ้าป่ากันได้ตลอดเลยครับ กี่ครั้งก็ได้ใน1ปีกี่ครั้งก็ได้ใน1เดือนกี่ครั้งก็ได้ใน1สัปดาห์นะครับทอดผ้าป่าวันละ1ครั้งก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับขอให้มีองค์เจ้าภาพทอดผ้าป่าก็สามารถทอดผ้าป่ากันได้เลยนะครับจะจัดงานหรือไม่จัดงานก็แล้วแต่นะครับทอดผ้าป่านี่คือเต็มที่กันได้เลยครับทอดได้ทุกวันนะครับสำหรับการทอดผ้าป่าครับทีนี้มาดูในส่วนของเรานะครับในเทปนี้ก็คือการยืนยันลงทะเบียนตัวตนซิมการ์ดใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ถือซิมตั้งแต่6เบอร์ขึ้นไปในแต่ละ1ค่ายนะครับเรานับ1ค่ายต่อ6เบอร์ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นท่านใช้ซิมค่ายของ สีเขียว นะครับท่านใช้ซิมค่ายของสีเขียวแค่3ซิมอันนี้ถือท่านปลอดภัยอยู่นะครับ ปลอดภัยครับไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านจะยืนยันตัวตนก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นต่อมาครับคุณผู้ชมใช้ค่ายของสีแดงนะครับแล้วคุณผู้ชมใช้อยู่10เบอร์เลยครับ ค่ายสีแดง10เบอร์คุณผู้ชมจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับเบอร์ไหนที่คุณผู้ชมใช้อยู่ยืนยันตัวตนเบอร์นั้นเลยครับเบอร์ไหนที่ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยครับไม่มีปัญหานะครับต่อมาคุณผู้ชมใช้ค่ายของสีน้ำเงินครับใช้ค่ายสีน้ำเงิน20เบอร์ครับเอาละทีนี้20เบอร์คุณผู้ชมใช้ค่ายสีน้ำเงินอยู่นะครับต้องยืนยันตัวตนทั้ง20เบอร์นะครับแต่ถ้าเบอร์ไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ไม่ต้องไปสนใจครับทิ้งไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับนี่ครับ ต่อ1ค่ายนะครับต่อมาครับคุณผู้ชมใช้ค่ายสีส้มครับนี่ค่ายสีส้มมีนะครับ สมมติคุณผู้ชมใช้ค่ายสีส้มอยู่2เบอร์2เบอร์นี้ไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชมจะลงทะเบียนยืนยันตัวตนใหม่ก็ได้ไม่ลงก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับปลอดภัยนะครับ2เบอร์นี้ค่ายสีส้มนะครับ ต่อมาอีกครับคุณผู้ชมใช้ค่ายของสีดำเหลืองครับ หลายท่านบอกมันมีด้วยหรือค่ายสีดำเหลืองนี่แหละครับ ค่ายสีดำเหลืองนะครับ สมมติท่านใช้ค่ายสีดำเหลืองอยู่ 1 เบอร์ครับ ปลอดภัยนะครับ ท่านจะยืนยันตัวตนก็ได้ไม่ยืนยันตัวตนก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมครับ ใช้อยู่ 1 เบอร์ของค่ายสีดำเหลืองก็ปลอดภัยแล้วครับนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ท่านใช้อยู่เกิน 6 ซิมขึ้นไปในแต่ละค่ายเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ ภายใน 13 กรกฎาคม 2567 นะครับ ถามว่ามีอยู่ไหมคนที่ใช้ซิมที่มันเกิน 6 เบอร์ต่อ 1 ค่ายมีอยู่นะครับ มีอยู่ครับตอนนี้หลาย ๆ ท่านที่ถือครองอยู่นะครับเขาเช็คข้อมูลกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปยืนยันตัวตนซะนะครับ ใครที่ใช้เบอร์อยู่ที่ ถามว่ายืนยันถือครองเกิน 6 เบอร์ยังไงครับ ก็คือในเลขบัตรประชาชนของเรา 1 เลขบัตรเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเช็คแล้วว่าค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนี้มันเกิน 6 เบอร์อยู่ ไปยืนยันตัวตนเสียเบอร์ที่ท่านใช้อยู่ประจำนะครับ ไปยืนยันตัวตนไว้ครับ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาระงับเบอร์ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาจะถูกยกเลิกเบอร์นะครับ คุณผู้ชมก็ใช้เบอร์ไม่ได้แล้วนะครับเขาระงับชั่วคราวก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ไปในภายใน 13 กรกฎาคม 2567 เนี่ยเขาจะระงับชั่วคราวไว้ก่อนครับ จนกว่าคุณผู้ชมจะยืนยันตัวตนเสร็จภายใน 30 วันนะครับ ถ้าเกินจากนั้นไปอีกคุณผู้ชมไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็จะยกเลิกเบอร์เลยครับ นะครับ ยกเลิกเบอร์แล้วคุณผู้ชมก็เอาอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปบ่นอยู่แล้วนะครับ เขามีระบบยิงข้อความเข้าเบอร์ด้วยนะครับ เขาส่งข้อความเข้าเบอร์เตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดูข้อความดีๆครับ เช็คเลยครับใน1เลขบัตรประชาชนของเราเนี่ยถือครอง 6 เบอร์เกินหรือไม่ในแต่ละ1ค่ายนะครับ คุณผู้ชมต้อง ถามว่าแล้วไปเช็คยังไงคุณผู้ชม โหลดแอปอันนี้ก็ได้ครับโหลดแอป 3 ชั้นครับหรือแอป 3 step นะครับแอป 3 ชั้นแอป 3 step แล้วลงทะเบียนเข้าสู่ระบบครับแล้วทีนี้เช็คดูเลยครับว่าในค่ายนั้นค่ายนี้ค่ายโน้นตอนนี้เรามีผูกอยู่กี่เบอร์แล้วนะครับมันเช็ครายละเอียดยิบเลยครับมีทุกค่ายมันโชว์หมดทุกค่ายเลยครับในเลขบัตรประชาชนของเรา1เลขบัตรนะครับลงทะเบียนไว้เครือข่ายนี้กี่เบอร์แล้ว และมีเบอร์อะไรบ้างบอกรายละเอียดยิบเลยนะครับ ถ้าเบอร์ไหนที่มันเป็นไม่ใช่ของเรามันเป็นเบอร์แปลกปลอมอยู่เราไปแจ้งปิดเบอร์เสียได้เลยนะครับ ต้องไปติดต่อที่ศูนย์นะครับโทรไป call center ไม่ได้นะครับต้องไปติดต่อที่ศูนย์เพื่อขอปิดเบอร์เช็คเบอร์ที่เราไม่ได้ใช้งานอยู่นะครับในกรณีที่เราเช็คแล้วว่ามันมีเบอร์ผีอยู่นะครับมีเบอร์ผีเบอร์ที่เราไม่ได้ไปเปิดมาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเองเนี่ยนะครับ อันนี้เราต้องไปปิดที่ศูนย์นะครับเช็คดูดีๆนะครับหรือถ้าเราไม่ปิดก็ช่างมันเถอะ นะครับเดี๋ยวระบบมันก็จะนั่นไปเองแต่โดยปกติเราต้องไปปิดเสียดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณผู้ชมนะครับ นะครับแล้วเบอร์เนี่ยเขาจะนับรวมทั้งเบอร์ที่เป็นในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนด้วยนะครับหลายๆท่านใช้เติมเงินอยู่แล้วอยู่ๆมีเบอร์บิลจดทะเบียนบิลรายเดือนโผล่ปึ้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเช็คดูดีๆว่าท่านเคยไปเปิดหรือไม่หรือใครเอาบัตรคุณผู้ชมไปเปิดหรือไม่นะครับลูกหลานคุณเอาเบอร์บัตรไปเปิดซิมรายเดือนอยู่หรือไม่นะครับเช็คดูดีๆนะครับ ถ้าไม่ได้ดำเนินการใดๆไปปิดเลยครับบอกว่าเราไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองแล้วมีเบอร์โผล่ขึ้นมาแบบนี้ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยไปปิดเสียนะครับ ปิดเสียเลยครับ นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาที่หลังนะครับ แล้วในกรณีที่ หลายๆท่านเนี่ยใช้เบอร์อยู่แล้วมันปลอดภัยอยู่ก็จริงครับแล้วเบอร์ที่เราใช้อยู่แล้วไปผูกกับบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าข้อมูลชื่อมันไม่ตรงกันเนี่ยท่านจะต้องแก้ไขข้อมูลในเบอร์ซิมเนี่ยให้มันตรงกันนะครับกับข้อมูลของบัญชีธนาคารเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะระงับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวท่านจะทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้นะครับ ใครที่ผูกเบอร์พร้อมเปย์ไว้หรือเอาเบอร์ที่ไปฝากไว้ที่ธนาคารอยู่นะครับใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยเบอร์ จะต้องชื่อนามสกุลจะต้องตรงกันนะครับกับชื่อบัญชีธนาคารแล้วก็ชื่อที่ลงทะเบียนไว้ในซิม นะครับ แต่โดยเบื้องต้นตอนนี้เราเช็คแค่เลขบัตรประชาชนอย่างเดียวก่อนนะครับตอนนี้ที่เราเช็คกันทั่วไปนะครับของบัญชีธนาคารนะครับตอนนี้เราเช็ค เลขบัญชีกับเลขบัตรประชาชนมันจะต้องตรงกันนะครับแต่ในส่วนของชื่อกับนามสกุลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลกันอยู่ใหม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีกฎระเบียบออกมาจากทางแบงก์ชาติจากปปช.ปปง.นะครับแล้วก็กสทช.ครับเดี๋ยวเขาจะมีกฎระเบียบตามมาทีหลังอีกทีนึงนะครับเขาจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการซื้อซิมเบอร์ใหม่นะครับซื้อซิมเปล่าๆตอนนี้เขาไม่ค่อยขายแล้วนะครับจะต้องเติมเงินเข้าไปด้วยครับ50 บาทขั้นต่ำหรือสมัครเน็ตในทันทีนะครับในวันที่เปิดเบอร์ซื้อซิมใหม่นะครับตอนนี้มันจะมีกฎระเบียบอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่กำลังทยอยออกมาเพื่อป้องกันการเอาเบอร์เอาซิมไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายเพื่อป้องกันการเอาเบอร์เอาซิมไปใช้ในการเป็นมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมในตอนนี้นะครับสามารถที่จะไปยืนยันตัวตนรักษาสิทธิ์ของเบอร์ซิมการ์ดของท่านได้เลยนะครับภายใน 13 กรกฎาคม 2567 นะครับถ้ามีข้อความยิงเตือนเข้ามาก็ไปรีบดำเนินการครับถามว่าติดต่อที่ไหนได้บ้างในการยืนยันตัวตนซิมนะครับติดต่อร้านขายซิมทั่วๆไปได้เลยครับเขามีระบบยืนยันตัวตนซิมอยู่นะครับค่ายหลักๆ3ค่ายเนี่ยนะครับค่ายหลักๆดังๆ3ค่ายเนี่ยเขามี ตัวที่ใช้ในการยืนยันตัวตนซิมนะครับยืนยันตัวตนลงทะเบียนซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงการแก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับชื่อนามสกุลนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ต้องแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับเพื่อการใช้งานที่สะดวกและราบรื่นของคุณผู้ชมเองนะครับเพื่อสิทธิประโยชน์ของคุณผู้ชมเองครับพยายามรักษาสิทธินี้เอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ใช้เบอร์นั้นอยู่บ่อยๆนะครับ เมื่อไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนที่ตามร้านแล้วเนี่ยนะครับถ้าร้านไหนทำไม่ได้คุณผู้ชมก็จะต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการ นะครับไปติดต่อที่ศูนย์บริการนะครับ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะมีศูนย์บริการอยู่นะครับถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็โทรเข้า call center แล้วถามว่าศูนย์บริการของจังหวัดนั้นอำเภอนั้นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะบอกรายละเอียดให้หรือลองไปดูแถวๆในห้างนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับในห้างดังๆในตัวเมืองนะครับมันก็จะมีศูนย์บริการของค่ายมือถืออยู่ครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกคุณผู้ชมก็ติดต่อกับร้านขายซิมตามแถวๆบ้านคุณผู้ชมดูก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของการยืนยันตัวตนซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข่าวที่ฝากมาจากกสทช.นะครับกสทช.ย่อมาจากอะไรสำนักงานกิจการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์อะไรประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมไปดูชื่อเต็มๆก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ ในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์อื่นๆนะครับ ก็หมดไปแล้วข้างต้นนะครับทีนี้มาในส่วนของเรากันต่อในส่วนของโฆษณานะครับเป็นตัวโฆษณาแฝงครับเราอยู่ได้ด้วยการโฆษณาครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาตรงหรือโฆษณาแฝงจากทางค่ายของซิมมือถือนะครับก็ขอบคุณครับที่ร่วมกันดูแลในส่วนของโฆษณาแฝงกันนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของ dtac นะครับเริ่มจากตัว dtac กันก่อนนะครับสมัครได้ทุกเบอร์โปรเน็ตตัวนี้เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเน็ตแม้มา speed มาลดความเร็วตัว10 เมกนะครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี482 บาทนาน30 วันนะครับ10 เมกไม่อั้นกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยยังสมัครแล้วก็กดสมัครกันได้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ dtac ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ4 เมกกับ2 เมก30 วันกันเต็มๆโทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย dtac อย่างเดียวนะครับกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยโฆษณาแฝงเราไม่ลง detail เยอะนะครับ detail คืออะไรอีก detail คือรายละเอียดนะครับเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะมันเป็นแค่โฆษณาแฝงเข้ามานะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น dtac เหมือนกันนะครับในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็ ราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับกดสมัครได้เลยครับเน็ตแม้มัน speed มาลดความเร็วนะครับตามที่เห็นหน้าตรงนี้ได้เลยจะเอาความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่จำนวนกี่วันครับกดรหัสตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ต่อมาดูทางด้านของ AIS กันบ้างนะครับ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call ตัวนี้จะเป็นเบอร์เก่าเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายสมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็กดรหัสตามนี้ได้เลยครับจะเอาโปรโมชั่นตัวไหนราคาเท่าไหร่ราคารวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสกันได้เลยครับ ต่อมาตัวนี้นะครับจะเป็นของ dtac ไม่ใช่สิจะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับแล้วก็เป็นตัวเน็ต ที่ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเหมือนกันครับได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ ราคานี้รวมภาษี 7% เรียบร้อยแล้วนะครับกดรหัสกันได้เลยนะครับแบบกี่วันก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแบบ1วัน2วัน3วันนะครับถ้า 3G กับ 4G นี้จะเป็นระบบไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วแต่ถ้าเป็น 5G มันจะแถมมาวันละ 1 GB แค่นั้นเองนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับราคารวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเรามาดูของ True กันบ้างนะครับ True ตัวนี้จะเป็นตัวไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันนะครับ และก็ True Free ในเครือข่าย True อย่างเดียว2เมกกับ4เมก30วันกันเต็มๆเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็น True เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี10เมกะบิต per sec 482 บาทนะครับรวมภาษีแล้ว30วันกันเต็มๆไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เป็น True เหมือนกันนะครับแบบ24ชั่วโมงครับ10เมกไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็ว43บาทโทรฟรีเฉพาะในเครือข่าย True อย่างเดียวกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยก็แล้วกันครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็น True อีกตัวหนึ่งนะครับแบบเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี กี่เมกล่ะ8เมกนะครับ ไม่มีโทรฟรีนะครับแบบ1วันนี่ก็35บาทรวมภาษีถ้าแบบ7วันก็193บาทรวมภาษีกดรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทางในตรงนี้กันได้เลยครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยฟรีๆนะครับ0993154905 หรือจะติดต่อฝากข่าวผ่านทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานังได้หมดเลยทุกช่องทางก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปรับรายละเอียดมาแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะปิดเทปในเทปนี้นะครับก็คือว่าการร่วมลงทะเบียนซิมเพื่อยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับต้องไปลงทะเบียนซิมการ์ดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านครับ สำหรับผู้ที่ถือครองซิมตั้งแต่6ซิมขึ้นไปต่อ1ค่ายนะครับ นับเป็นค่ายเลยครับนะครับ ค่ายสีแดงถือ2ซิม ปลอดภัยอยู่ครับท่านจะยืนยันตัวตนหรือไม่ยืนยันตัวตนก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับแล้วก็ต่อมาครับ ถือครองค่ายสีอื่นๆนะครับ10ซิมแบบนี้ครับ ถือครองค่ายอื่นๆ10ซิม20ซิม30ซิมครับท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ เอาเฉพาะซิมที่ท่านที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับไปยืนยันตัวตนนะครับโดยการนับเนี่ยว่ามันเกินต่อ1ค่ายนั้นหรือไม่เนี่ยโดยการนับจากหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ1เลขบัตรประชาชนนะครับถ้าถือครองซิมเกิน6เบอร์ของแต่ละ1ค่ายเนี่ยจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับสำหรับซิมที่เรามีการใช้งานกันอยู่ปัจจุบันนะครับซิมไหนที่เรามาใช้แล้วก็ทิ้งไปก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเขาก็จะถูกยกเลิกจากระบบไปเองนะครับ ซึ่งรวมไปถึงซิมในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนด้วยนะครับทั้งเติมเงินทั้งระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยก็ไปเช็คดูให้ดี นะครับแล้วก็ เขาบอกว่ารวมไปถึงซิมที่ใช้งานแบบ Pocket Wi-Fi ใส่ในกล้องวงจรปิดอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็คือปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปดำเนินการเสียนะครับ รวมไปถึง เบอร์ที่เราใช้อยู่นะครับมันไม่ตรงกันชื่อนามสกุลไม่ตรงกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปแก้ไขให้มันถูกต้องเสียนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้งานแบบต่อเนื่องตลอดกันไปนะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะครับสำหรับชื่อกับนามสกุลที่ไม่ตรงกับในบัญชีธนาคารท่านทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเขากำลังหาวิธีการอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะครับ เวลาทำธุรกรรมผ่านบัญชีธนาคารหรือพวกพร้อมเปย์โอนเงินผ่านธนาคารอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขาเช็คแค่ในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนอยู่นะครับซิม ที่ลงทะเบียนไว้เลขบัตรประชาชนตรงกับ ชื่อบัญชีที่ของธนาคารอันนี้ยังทำธุรกรรมกันได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยชื่อกับนามสกุลไม่ตรงกันเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับ ท่านต้องแก้ไขข้อมูลในซิมให้มันตรงกับชื่อบัญชีธนาคารตั้งไว้ก่อนนะครับ จะดีที่สุดครับ ติดต่อร้านนะครับ ติดต่อร้านขายซิมทั่วๆไปได้เลยครับ เพื่อขอยืนยันตัวตนใหม่ เพื่อขอแก้ไขข้อมูลซิมใหม่นะครับเขาทำได้ครับ จะมีค่าบริการ 50 บาท 100 บาท แล้วแต่ทางร้านเขาจะ เรียกเก็บนะครับ ในส่วนนั้นก็แล้วแต่เลยครับ ดีกว่าไปที่ศูนย์ครับ ไปที่ศูนย์บางทีเปลืองค่าน้ำมันก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับ ติดต่อร้านมือถือใกล้ๆบ้านท่าน ค่าบริการ 100 บาท 50 บาทก็ยังดีกว่าไปที่ศูนย์นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามที่ call center ของแต่ละเครือข่ายแต่ละค่ายก็ได้เลยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนลงทะเบียนซิมรักษาสิทธิ์กันได้เลยนะครับ ตั้งแต่ 6 เบอร์ขึ้นไปต่อ 1 ค่ายที่ใครที่ใช้กันอยู่นะครับ หลายๆท่านบอกว่ามันมีด้วยหรือคนที่ใช้เบอร์ที่มันเกิน 6 เบอร์มันมีอยู่นะครับ มีอยู่ครับ บางคนเช็คในระบบแล้วครับ 30 ซิม 50 ซิม นะครับ มีอยู่ครับ ไปยืนยันตัวตนเสียนะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรักษาสิทธิ์ของคุณผู้ชม และก็รักษาเบอร์ของคุณผู้ชมให้ใช้งานกันไปแบบนานๆนะครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ